ทีนี้ท่านประธานที่เคารพครับในแง่ของการเมืองการเมืองในมิติของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย ประเทศไทยเราเป็นประเทศขนาดกลาง เรื่องนี้มันคุกคามแนวคิดของ unilateralism เนี่ยมันคุกคาม multilateralism แน่ๆ ประเทศไทยเรามีพื้นฐานของว่าหนึ่งนโยบายต่างประเทศต้อง national interest ก็คือประโยชน์ของชาติต้องมาก่อน อันนี้ เป็นกฎทองของใครที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศเลยครับ อันที่สองครับ เราเป็นประเทศขนาดกลาง เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีหลังพิง โดยการใช้กฎหมายระหว่างประเทศ และกฎเกณฑ์กติการะหว่างประเทศที่ยึดกฎหมายเป็นหลัก นะครับ เราต้องยึด multilateralism หรือพหุภาคีนิยมมากกว่า การตัดสินใจแต่เพียงลำพัง ประเด็นที่สามครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งคู่เนี่ย เรา เลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ท่านประธานนะ เราอยากจะรักทั้งสองคนนะฮะ เราต้องดำเนินนโยบายที่มีสมดุลกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ไม่มีใครมาบังคับให้ประเทศไทยต้องเลือกข้างฮะ เราก็คงต้องดำเนินนโยบายแบบนี้ต่อไป บางคนจะเรียกว่าเป็น bamboo diplomacy หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเคยย้ำว่าผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราปลูกสักเยอะเป็น teak diplomacy คือ อ่อนนอกแข็งในท่านประธานนะนี่คือนโยบายการต่างประเทศของไทย อีกสองประเด็นก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นผู้นำซึ่งผมจำคำพูดของท่าน ประธานที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนี้คือท่านอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์เนี่ย ท่านพูดคำนี้ซึ่งผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและหลายคนก็พูดตรงกัน ประเทศไทยคือจะเป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่ง ในโลกอย่างแข็งขัน เราไม่เลือกข้างแต่เราเป็นคนส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่ง peace and prosperity ในโลกนี้ ซึ่งจะเป็นบทบาทที่เราพึงเป็น อันนี้ในส่วนของระเบียบโลกที่พึงเป็นในอนาคต ทีนี้ท่านประธานที่เคารพครับมาดูการตอบสนองของประเทศต่างๆ จากนโยบาย reciprocal tariff ประเทศจีนเป็นไงครับ ประเทศจีนตอบโต้มหาอำนาจ อย่างที่นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์พูดไป บางประเทศไม่ทำอะไรเลย เขาไม่ทำอะไรเลย เช่นสิงคโปร์เขาไม่ได้ take action อะไรครับ แต่ประเทศจีน ต้องเดา ไม่ทำอะไรเลยคงไม่ได้ ประเทศจีนประกาศ อันนี้ชัดเจนนะเป็นภาษีตอบโต้ชัดเจน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหลังจากอเมริกาเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มเท่าไหร่เราไม่ทราบ แต่นั้นเป็นเรื่องของประเทศจีนครับ เขามีวาระทางการเมืองเขามีวาระทางเศรษฐกิจเขามีที่ในสังคมระหว่างประเทศ ซึ่งเขาต้องดำเนินการนะครับแล้วเขาเป็นประเทศมหาอำนาจ อี ยู ครับมาดู อี ยู กลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบมากพอสมควร เมื่อวานนี้รัฐมนตรีของเยอรมัน แล้วก็อีกหลายประเทศบอกว่า เราจะใช้มาตรการที่เข้มแข็งและทรงพลังที่สุดในการตอบโต้สหรัฐอเมริกา ไม่เพียงแต่มาตรการทางด้านภาษี แต่เราจะใช้มาตรการทางด้านอื่นๆ เช่นการจำกัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือธุรกิจของบริษัท Big Tech ของสหรัฐอเมริกา หรือการอาจจะขึ้นภาษี กับบริษัทเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทาง อี ยู เขาจะไปคิดอ่านกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับประเทศไทย